วันนี้จะทำอะไรครับวันนี้
จะเอาอาหารลูกปลา
เอาอาหารให้ปลาเหรอในอาหารปลาอยู่ไหนครับไปดูไป มันเป็นยังไงอาหารปลา อาหารปลาอยู่ไหน อ๋อนี่เหรอ ยี่ห้ออะไรซากุระโอ้โห ยี่ห้อซากุระโกซากุระโก หมายถึงว่า อ่า ปลาทองใช่ไหม ไป ล้วงเกงทำไมน่ะ
คัน
<laughs> มา มานี่เรา
ปัจจัยป้อนนั้นมาได้ออก
เอาอะไรออกครับเอาอะไรออก ไหนดูสิ
อันนี้
อ๋อเลี้ยงให้ตัวให้นี่เหรอโอ้โหนี่ปลาอะไรเนี่ย ปลา
อ่าแม่แอดนะ
ปลาไม่แอดนะ อืมแล้วมันชื่ออะไรครับปลาเนี่ยชื่อปลาอะไรครับ ปลาหางนกยูงหรือเปล่า
อาหารดง
โอ้ เดี๋ยวนะแกะให้แกะแกะให้ไหมเออ ให้มันกี่ช้อนให้เท่าไหร่
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนอ่ะ เอาจัดไปจัดไป
ตักไม่ได้ดิ มือใหญ่เกินก็
ไอ้ยะ มันใหญ่เกินว่ะ
ตักมาได้อ่ะ
อ่าตักดีนะอย่าให้มันหกนะ
ตักมาได้
ตักได้ตักได้
ตักมาได้
เออนั่นน่ะนั่นไงเอาไปใกล้ๆไปเดี๋ยวมันจะหกไป
พอมันตักมาได้เด้อ
โอ้ my god เดี๋ยวตักให้มา
ดูปัญหาครับ
ตักให้นะ ซากุระหน่อย
พอเด็กดาวทองอ่ะ
ครับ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 อ่ะ อ่าอ่า อ่าจับดีๆครับมันจะร่วงเนาะ
โยนไปเลย
โอ้ดูมันมากินไหมมากินไหม
กิน
ดูสิดูสิ
เนี่ยเขามาละลายก่อนมันถึงจะกิน
โอ้ต้องละลายก่อนเนาะ
เฮ้ยดูสิมันเริ่มกินแล้ว
ให้มันละลายก่อนถึงจะกินใช่ไหม
โอ้
ฮะ
แม่แอบบอกว่าห้ามเล่นป๋า
ถ้าเล่นปลามันมันจะตายใช่ไหม
มันจะตาย
อ่า
เอ้ยเอาจอนใส่ตัวอ่ะ
มันเนี้ย โอ้ไม่ได้ใส่ช้อนจ้ะ
จอนมีเนี่ย
โอ้ my god อ่ะปิดปิดถุงปิดถุง
อะไรวะ
ปิดเป็นไหมถุงอ่ะ อ่ะมา
ไอ้แต่เบอร์บอก กำลังจะถ่ายคลิปเนี่ยรถกับมาดังเนี่ย
อ่า